โกแบร์มาขวาง โอ้โห โยก step back สุดยอด
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถดูเกม NBA แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับเพื่อน
มันแน่นอน
เตรียมพบกับ NBA Playback Official Partner ของ NBA เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทุกคนได้ดูเกม NBA พร้อมฟังการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคน
เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์และก็ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆ เพราะความสนุกของการรับชมกีฬาก็คือการได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์สมัครเป็นสมาชิกของช่อง 23 Mania แล้วก็รอการถ่ายทอดสดเกมตามตารางที่กำหนดไว้ เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูเกมไปพร้อมกับพวกเราแล้ว อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีค่ะ
อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันเป็นเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยเวทีใหญ่ที่สุดของฤดูกาลนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ NBA Finals ที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายนนี้เวลา 7 โมงครึ่งแน่นอนเจอกับพวกเราทั้งสองคนใน Playback nba Finals ในทุกเกมเลยนะคะ เพิ่มความมันมากไปกว่านั้นอีกค่ะเอมิเน่ทาง NBA ได้อนุมัติให้พวกเราไปรายงานสดขอบสนามไปเก็บคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากแฟนบาสชาวไทยทุกคนในเกม 3 เกม 4 แล้วก็เกม 5 ความมันยังไม่หมดแค่นั้นค่ะเพื่อนๆใน Playback นะคะ พวกเราจะมีสิทธิ์ NBA League Pass ในช่วง NBA Finals แจกให้เพื่อนๆเพิ่มขึ้นอีกเป็น 50 สิทธิ์ค่ะ
อือหือ
เรามาร่วมสนุกร่วมมันไปด้วยกัน แล้ววันนี้ค่ะก็เป็นโอกาสดีเลยที่จะให้ NBA มา preview nbafinals ให้พวกเราได้รับฟังกัน ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้บอกว่าอยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆมากเลยค่ะ ความมันเนี่ยสุดๆกำลังจะรอคอย อยากจะขอไลค์ด้วยนะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ
ในฤดูกาลปกติทั้ง Dallas Mavericks และก็ Boston Celtics นะครับเจอกันทั้งหมด 2 ครั้ง และทั้ง 2 ครั้งก็เป็น Celtics ที่เก็บเรียบไปหมดเลย ครั้งแรก Celtics ไปเยือน Dallas นะครับ Luka เนี่ยก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงทำ Triple Double 33 แต้ม 18 rebound 13 assist แต่พวกเขาไม่สามารถป้องกัน 2J ได้เลยครับ เจอเจสันเททัมจัดไป 39 แต้ม เจอเจเลนบราวน์อีก 34 แต้ม ในท้ายที่สุดก็แพ้ไป ความปวดใจมากไปกว่านั้นก็คือเกมในวันนั้นเนี่ยเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดของ Celtics ด้วยนะครับและทาง Dallas Mavericks เองเนี่ยได้พักถึง 4 วันเต็มๆ แต่ในท้ายที่สุดก็แพ้ไป และพอเกมที่ 2 ครับเป็นช่วงเดือนมีนาคม หมายความว่าผ่านเส้นตายการเทรดมาแล้ว Celtics ก็ต้องเจอกับ Dallas Mavericks เวอร์ชั่นใหม่ แต่เวอร์ชั่นใหม่ในตอนนั้นเนี่ยแตกต่างกับเวอร์ชั่นในเวลานี้นะครับ พวกเขายังคงแพ้อยู่ครับ ป้องกัน 2J ไม่ไหวแม้ว่า Luka จะยังคงร้อนแรงก็ตาม ในวันนั้น Celtics เนี่ยจัดพายุ 3 คะแนนเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ใส่ Dallas Mavericks 21 ลูก ช่วงควอเตอร์ที่ 4 เนี่ยขาดกระจุยเลย นี่คือ story ในฤดูกาลปกติของทั้ง 2 ทีม
แต่ แอดมินเดอย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ในฤดูกาลปกติกับ NBA Final เนี่ย story ทุกอย่างเนี่ยแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยค่ะและที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ
จริง
NBA เลยที่ทั้งสองทีมทั้ง Boston Celtics และก็ Dallas Mavericks มาเจอกันในเวที NBA Finals แบบนี้ค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นการเข้า NBA Finals ครั้งที่ 3 ของ Dallas Mavericks เคยเป็นแชมป์ครั้งแรกค่ะในปี 2011 นะคะ แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 23 ของ Boston Celtics ที่สามารถเข้าสู่เวที NBA Finals ได้เป็นแชมป์ทั้งหมด 17 ครั้งเทียบเท่ากับ LA Lakers เลย และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ ที่ตอนนี้แฟนๆ LA Lakers ก็เปลี่ยนเป็นแฟน LA Mavericks เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงครับ
และในซีรีส์นี้ค่ะ NBA มีจุดเด่นจุดไหนที่ให้เพื่อนๆจับตามองกันบ้างคะ
คือสิ่งแรกเลยนะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยนำโดยคู่หูดูโอไม่ว่าจะเป็น luka ดอนชิกกับ kyrie irving หรือว่าจะเป็น 2J เจสันเททัมกับเจเรนบราวน์เริ่มกันที่ celtics ก่อนนะครับ ทั้ง 2J เจสันเททัมกับเจเรนบราวน์เนี่ยเล่นร่วมกันมาตั้งแต่ปี 2017 เจสันเททัมมีประสบการณ์ในเพลย์ออฟ 108 เกม ในขณะที่เจเรนบราวน์นะครับอายุ 27 ปี นี่ถือว่ามีประสบการณ์ในเพลย์ออฟมากกว่าเจสันเททัมด้วย 118 เกม ทั้ง 2 คนเนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นเพลย์ออฟมากกว่าทั้ง luka และก็มากกว่าทั้ง kyrie ด้วยซ้ำไป ในขณะที่ Dallas Mavericks คู่หูลูคายเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมา 480 กว่าวัน แต่ใครจะเชื่อว่าความลงตัวเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับในเพลย์ออฟนี้เนี่ยชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั้งโลก ตัวของ kyrie irving มีประสบการณ์ในการเล่นเพลย์ออฟมากที่สุดของทีมนะครับ 91 เกม ในขณะที่ luka เนี่ย 45 เกม แต่คนที่มีประสบการณ์มากที่สุดใน NBA Finals ครั้งนี้ก็คือ kyrie irving ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ของตัวเขานะครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2017 เวลาผ่านไปถึง 7 ปีนะครับกว่าที่ตัวของ kyrie จะได้กลับมายืนเวทีที่ใหญ่ที่สุดของตัวเขา ที่ไม่น่าเชื่อคือคู่หูลูคายนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมทีมกัน 480 กว่าวันเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้ม 51.6 แต้ม ซึ่งถือว่าเป็นคู่หูดูโอที่ทำแต้มรวมกันมากที่สุดในเพลย์ออฟปีนี้ มากกว่าคู่หู 2J อีกนะครับ เจสันเททัมกับเจเรนบราวน์ทำรวมกัน 51 แต้ม แตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับ นี่ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสีและก็ระทึกแน่นอน
มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆ น่าจะอยากรู้แล้วค่ะเอมิเดว่าครั้งสุดท้ายที่ Boston Celtics จะได้แชมป์คือปีไหน ครั้งสุดท้ายนะคะเมื่อปี 2008 ค่ะ ส่วน Dallas Mavericks เนี่ยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้คือปี 2011 เรียกว่าเกินทศวรรษทั้งคู่เลยค่ะ ที่ไม่ได้ชูถ้วย Larry O'Brien Trophy ช่วยแชมป์ NBA เนี่ยแหละค่ะ ปีนี้ทั้งสองทีมมีโอกาสแล้วเอมิเดคิดว่ายังไงบ้างคะ
นี่น่าจะเป็นบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดของ celtics ในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้ เพราะว่าตลอดเพลย์ออฟตั้งแต่รอบแรกรอบ 2 หรือว่าจะเป็นนัดชิงสาย celtics เจอกับทีมตรงข้ามที่ขาดผู้เล่นตัวหลักทั้งสิ้นเลยนะครับ ดังนั้นในซีรีส์นี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นศักยภาพการเล่นของ celtics แบบเต็มๆสักที ส่วนตัวเชื่อว่าพวกเขาน่าจะมีการพยายามยิง 3 คะแนนค่อนข้างเยอะ เพราะ celtics ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีการพยายามยิง 3 แล้วก็มีการยิง 3 ลงมากที่สุดของลีก ตัวหลักของ celtics ทุกคนนะครับสามารถยิง 3 คะแนนได้หมดเลยนั่นหมายความว่าการถ่างโซนของพวกเขา spacing ของพวกเขาเนี่ยสุดยอดและก็ไร้เทียมทานจริงๆ ในขณะที่ทาง Dallas Mavericks เองเนี่ยพวกเขาก็มีการปรับปรุงการเล่นเกมรับ โดยเฉพาะการเล่นเกมรับวงนอก เราเห็นเลยว่าทั้ง luka แล้วก็ทั้ง kyrie เนี่ยมีการตั้งใจในการเล่นเกมรับแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ในซีรีส์นี้เชื่อว่าทั้งสองคนจะต้องเหนื่อยมากกว่าปกติ เพราะว่าจะมาผ่อนการเล่นเกมรับวงนอกไม่ได้เลย เจอ celtics ยิงตายแน่นอนครับ ถ้ามาประกบไม่ถึงก็โดนยิง ถ้าเกิดพื้นที่ด้านในเปิดออกเนี่ยนะครับก็จะโดน 2J ทะลวงวงในง่ายขึ้น นี่คือปัญหาของ Dallas Mavericks อย่างแท้จริง ใน 2 ซีรีส์ก่อนหน้านี้นะครับที่พวกเราเห็นเขาเจอกับทั้ง SGA เจอกับทั้ง Anthony Edwards เราต้องชื่นชมนะครับว่าทาง Dallas Mavericks เนี่ยสามารถเบรกผู้เล่นที่มีศักยภาพในการสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเองว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนการข้ามทะลวงปากห่วง สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ Dallas Mavericks ทำได้เป็นเพราะว่าพวกเขาแพ็คในวงใน และการยิง 3 คะแนนวงนอกของทั้ง 2 ซีรีส์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น OKC หรือว่าจะเป็น Timberwolves เองเนี่ยทำได้ไม่ดีอย่างที่ควร มันก็เลยทำให้การเล่นเกมรับของทาง Dallas Mavericks เนี่ยมีประสิทธิภาพ ซึ่ง Celtics ชุดนี้เนี่ยมีการยิง 3 คะแนนดีกว่าทั้ง OKC และก็ทาง T-Wolves ดังนั้นนี่น่าจะเป็นสิ่งที่ทาง Celtics เขาเน้นโจมตีใส่ พอพูดถึงการยิง 3 คะแนนนะครับจริง ๆ แล้วในซีรีส์นี้เนี่ยถือว่าเป็นการเจอกันที่ค่อนข้างแบบโอ้โหสูสีมากๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อนๆลองดูนะครับว่า Dallas Mavericks เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการยิง 3 คะแนนมุมข้างมุม 180 องศาเนี่ยเฉลี่ยลงต่อเกมถึง 4.5 ลูกต่อเกม นี่ถือว่าดีที่สุดในเพลย์ออฟนี้นำโดย PJ Washington ครับ ในเพลย์ออฟจังหวะที่เขายิงมุม 180 องศาเนี่ยในตลอดเพลย์ออฟเนี่ยยิงลงไปทั้งหมด 28 ลูก 28 ลูกด้วยเปอร์เซ็นต์สูงถึง 41.2%และอีกคนหนึ่งคือเดริกโจนส์จูเนียร์นะครับ 17 ลูก โดยระดับถึง 45.9%ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ การที่พวกเขาทั้งสองคนสามารถยิงได้ดีแบบนี้เนี่ยพอไปยืนตรงมุม 180 องศานี่มันไกลมากๆ ถ้าเกิดประกบไม่ถึงและยิงได้แบบนี้เนี่ยเราจึงเห็นว่า Dallas Mavericks ประสบความสำเร็จ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Celtics เป็นทีมเดียวนะครับในเพลย์ออฟนี้ที่เสียการยิงมุม 180 องศาเฉลี่ยแล้วน้อยที่สุดในเพลย์ออฟปีนี้ ก็คือเฉลี่ยลงเพียงแค่ 1.5 ลูกต่อเกม ดังนั้นในเกมในซีรีส์นี้เนี่ยมาเจอกันคนทีมที่ยิง 3 คะแนนมุม 180 องศาดีที่สุด มาเจอกับทีมที่เล่นเกมรับการยิง 3 คะแนนมุม 180 องศาดีที่สุด นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนุกและก็น่าจับตาเหลือเกิน เพิ่มเติมให้เพื่อนๆอีกสักนิดนะครับในความมัน พอพูดถึงการยิง 3 คะแนนนะครับ celtics ในอันดับหนึ่ง แต่ Dallas Mavericks ไม่ได้เป็นรองนะครับ Dallas Mavericks เป็นอันดับ 3 ของลีกเป็นรองแค่ Golden State Warriors อีกทีมเดียวเท่านั้นเอง ยามใดก็ตามนะครับที่ทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยมีการยิง 3 คะแนนลงในเกมเกมเดียวถึง 14 ลูก ในเพลย์ออฟปีนี้ celtics จะไม่แพ้ใครเลย 9 เกมรวด ในขณะที่ทาง Dallas Mavericks ถ้าเกิดยิง 3 คะแนนลง 14 ลูกในเกมเดียวเพลย์ออฟปีนี้พวกเขาชนะ 6 แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น ดังนั้นถึงบอกว่าเป็นการเจอกันที่ถูกคู่เหลือเกินครับ
และตูนว่าสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการเจอกันของทีมเก่าค่ะ อย่างคริสตัปปอร์ซิงกิสนะคะก็เจอกับ luka แล้วก็ Dallas Mavericks ซึ่งเป็นทีมเก่าของเขา สำหรับคริสตัปปอร์ซิงกิสเนี่ยก็ยังโอเคค่ะ แต่อีกคู่หนึ่งนี่สิคะเพื่อนๆ kyrie irving เจอกับทีมเก่าอย่าง Boston Celtics ตัว kyrie เองเขาเคยอยู่กับ Boston Celtics มา 2 ฤดูกาลเพื่อนๆจำได้กันชัวร์อยู่แล้วค่ะ
ครับ
และตอนนั้นนะคะ kyrie irving เวอร์ชันของ Boston Celtics กับ kyrie irving เวอร์ชันของ Dallas Mavericks ที่คือแตกต่างกันสิ้นเชิงเขาไม่สามารถพาทีม
จริง
Boston Celtics ประสบความสำเร็จได้ก็ขอจากไปนะคะ และตอนนั้นค่ะเพื่อนๆอย่าลืมการเล่นของ 2J เนี่ยก็ไม่ลงตัวเลย kyrie irving จาก Boston Celtics ไปแบบไม่มีเยื่อใยทั้งที่บอกว่าตัวเขาเนี่ยจะอยู่กับ Celtics ไปตลอดทำให้การเดินหน้าของ Celtics เนี่ยสะดุดเลยทีเดียว พอไปอยู่กับบรุกลินเนตส์กลับมาเล่นที่กับ Boston Celtics ก็มีการแจกนิ้วกลางให้กับแฟนๆเนี่ยไม่พอค่ะ มีการเหยียบโลโก้ Lucky กลางสนามของ Boston Celtics แถมมีการรมควันเพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายอีกต่างหากไม่แปลกใจเลยจริงๆค่ะ
จริง
ที่ kyrie โดนแฟนๆโห่กันแบบลั่นสนามแบบนั้น กลับมาครั้งนี้ kyrie irving ในชุดของ Dallas Mavericks ที่สนาม TD Garden เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะโดนโห่ดังแค่ไหน แต่เดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยจะไปช่วยฟังให้นะคะ ตูนว่าโดนโห่ดังแบบสุดๆ พูดกันไม่ได้ยินแน่นอนเลยค่ะ
แต่ที่ส่วนตัวชอบและก็อยากจะเห็นเหลือเกิน ซึ่งก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนก็คิดไม่ต่างกันนั่นคือทาง celtics เนี่ยจะเบรกความร้อนแรงของ luka ได้ดีขนาดไหน ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าไม่มีใครที่จะเบรกเกมของ luka ได้ขอแค่ชะลอความร้อนแรงนี่แหละ แต่เราก็เห็นกันชัดเจนนะครับแม้กระทั่งทีวูฟทีมที่มีการเล่นเกมรับดีที่สุดของลีกยังเจอ luka เนี่ยเล่นซะหงอยเลยนะครับ แต่หากเอาจริงๆแล้วเนี่ย celtics มองไปมองมาน่าจะเป็นทีมที่มีอาวุธในการรับมือกับการเล่นของ luka ได้ดีที่สุดแล้ว ส่วนตัวคิดว่าโจแมสซูล่าหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยน่าจะใช้เจเรนบราวน์เป็นผู้เล่นเกมรับหลักใส่ luka คล้ายๆกับตอนที่เขาเล่นในฤดูกาลปกติ เราจะเห็นเลยว่าเจเรนบราวน์เนี่ยเป็นคนตาม luka เป็นหลัก ข้อดีของเจเรนบราวน์คือสภาพร่างกายที่ฟิต
อือฮึ
ส่วนสูงไม่ได้เป็นรอง luka เยอะ สามารถรับแรงประทะแรงกระแทกต่างๆที่ luka เนี่ยจะจัดให้กับผู้เล่นเกมรับเจเรนบราวน์ก็พร้อม เจเรนบราวน์สูง6ฟุต6 luka เนี่ย6ฟุต7 6ฟุต8ดังนั้นเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบมาก และแน่นอนพวกเขายังคงมีจรูฮอยเดย์กับเดริกไวท์ทั้ง 2 คนนี่คือ All Defensive Team 2 ของ NBA นะครับ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือจรูฮอยเดย์กับเดริกไวท์เนี่ยสูง6ฟุต4รูปร่างจะเป็นรอง ดังนั้นถ้าเกิดเอา 2 คนนี้เนี่ยมาเป็นเกมรับเล่นเกมรับหลักใส่ luka จะเจอ luka ยิงข้ามง่ายกว่าเจเรนบราวน์จะทำให้ตัวของ luka เนี่ยมองเห็นพื้นที่สนามได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดเจเรนบราวน์มาบี้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่น่าจับตา แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ทั้งเจเรนบราวน์เดริกไวท์จูฮอยเดย์เนี่ยสามารถสลับกันด้านหน้าใส่กับ luka ได้แบบตลอดทั้งเกม ส่วนพวกเขาจะเอา luka อยู่หรือเปล่า นี่คือความมันที่เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาด นี่ถือว่าเป็น matchup ระดับ 5 ดาวครึ่งเลยนะครับ สนุกแน่นอนครับเกมรุกกับเกมรับ และอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือการกลับมาของคริสแตปปอซิงกิสนี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะครับของ celtics ตัวของปอซิงกิสเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องนะครับตั้งแต่เพลย์ออฟรอบแรกที่เจอกับไมอามี่ฮีท เบรกไปตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน เท่ากับว่าตอนนี้ตัวของปอซิงกิสเนี่ยได้พักแบบเต็มๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข็นลงมาในซีรีส์ที่เจอกับเพเซอร์สเพราะว่าตัวของไทริสแฮร์ริเบอร์ตันก็บาดเจ็บ และเกมมันค่อนข้างซีรีส์มันค่อนข้างขาด ดังนั้นก็ให้ปอซิงกิสเนี่ยพักยาว การกลับมาครั้งนี้เนี่ยมีผลยังไงรู้ไหมครับ มีผลเพราะว่าตัวของปอซิงกิสเนี่ยสามารถยิงได้ทุกระยะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์วงในยิงระยะกลางยิง 3 คะแนนได้หมดเลย จะแตกต่างกันในซีรีส์ที่ทาง dallas เจอกับทางทิมเบอร์วูฟทิมเบอร์วูฟเนี่ยมีรูดี้โกแบร์รูดี้โกแบร์นี่คือวงในแบบเน้นๆเลยทำให้พวกเขาไม่ต้องพะวงวงนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแดเนียลแกฟเฟิร์ดหรือว่าจะเป็น rookie ทีเด็ดของพวกเขาอย่างเดริกไลฟลีย้อนกลับไปในซีรีส์ที่เจอกับ OKC Thunder นี่ปวดหัวนิดนึง dallas ต้องเจอกับเชตโฮมเกรนแต่เชตโฮมเกรนเนี่ยยังไม่เฉียบคมเท่ากับปอซิงกิสนะครับปอซิงกิสเนี่ยมีทั้งประสบการณ์ มีทั้งศักยภาพในการเล่นที่มากกว่าเชตโฮมเกรนในเวลานี้ และเพื่อนๆลองดูนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยการยิง field goal ในภาพรวมของคริสตัปปอซิงกิสดีที่สุดในชีวิตของตัวเขานั่นคือ 51.6% ถึงบอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยครับการกลับมาของปอซิงกิสดังนั้นไม่ว่า luka จะเปิดโหมด Luka Magic หรือว่าจะเปิดโหมดพญาอาชาม้าพยศเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดในซีรีส์ยังไง แต่เบอร์ 1 เบอร์ 2 ของซีรีส์นี้เนี่ยนะครับ luka กับ kyrie ไม่ได้เหนือไปกว่าตัวของ 2J นะครับเจสันเททัมกับเจเรนบราวน์สมมุติว่าเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยังไง luka กับ kyrie เนี่ยก็เหนือกว่า 2J อ่ะไม่เป็นไร เบอร์ 1 เบอร์ 2 ดีกว่าก็จริง
อืม
แต่เพื่อนๆลองดูผู้เล่นอันดับ 3 4 5 6 7 นี่สิครับเป็นของ celtics หมดเลยนะครับ ถึงบอกว่า celtics ในฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าเกิดพวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เนี่ยถือว่าล้มเหลวจริงๆ แถมเกมรับของ celtics อย่างที่บอกนะครับน่าจะทำให้คู่หูลูไคเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเล่นลดลง ถ้าเกิดคู่หูลูไคมีประสิทธิภาพในการเล่นลดลงปุ๊บเนี่ยมันจะกระทบในภาพรวมของผู้เล่นคนที่เหลืออยู่ของ dallas อย่างแน่นอน มันจะทำให้พวกเขาเล่นยาก ว่าจะเป็น PJ Washington หรือว่าจะเป็นเดริกโจนส์จูเนียร์รวมไปถึง rookie อย่างไลฟ์ลีด้วย ดังนั้นในซีรีส์นี้ยังไงก็ขอเลือก celtics ครับหนึ่งใน 5 ทีมที่เลือกตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลว่าจะต้องคว้าแชมป์พวกเขาจะต้องล้างอาถรรพ์ให้กับแอดมินเอให้จงได้ ขอเลือกเซลติกส์ชนะซีรีส์ไม่เกิน
ค่ะ
4-2 ครับ ถ้าเกิดเป็นจบเกม
โอ้โห
5 ได้เนี่ยจะโชคดีมาก เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่ในสนาม
เออ
จะร่วมยินดีไปกับทาง celtics แต่ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า ดังนั้นพวกเราต้องมารอลุ้นไปด้วยกัน
คือมั่นใจมากๆ คือเอ็นเอเขามั่นใจมากๆว่าในฤดูกาลนี้ยังไงก็ต้องเป็น Boston Celtics คือจะกี่เกมเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึง ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ทีม Boston Celtics ค่ะ ส่วนตูนเนี่ย Dallas Mavericks ตูนก็มั่นใจในคู่หูลูไคเหมือนกัน เพราะว่าทั้ง luka แล้วก็ kyrie เนี่ยสามารถมาได้ไกลขนาดนี้แล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ตูนเชื่อเหลือเกินว่าเขามีพลังพิเศษนะที่สามารถดึงออกมาแล้วทำได้แน่นอน
อืม
แล้วลองดูนะคะ ถ้าหากว่าคู่หูลูไคทั้ง luka แล้วก็ kyrie irving เนี่ยสามารถทำได้จริงๆ ตำนานของ kyrie irving นี่เปลี่ยนเลยนะ ถ้าหากว่าได้ถือถ้วยแชมป์จริงๆ แล้ว luka เนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกนี้ค่ะแทนนิโคลาโยคิชเลย เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะสำหรับ Match Up NBA Finals ปี 2024 นี้เพื่อนๆคิดว่าใครจะคว้าแชมป์ไป คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือดีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
celtics จะนำเลเกอร์ไม่ได้
<chuckles>